มาดูคริสสิกครับ ตรงนั้นเห็นแล้วครับ โจ๊กเกอร์ครับ เรียบร้อยครับ โอ้โห โดนคริสสิกไปครับ ตรงนี้ครับ โอ้โห เลือดโลครับ ต้องรวบนิดนึง แล้วเพื่อนเอาไปแล้วครับ1ตัวเอลลันดอร์ แล้วตรงนั้นยอนครับไม่น่ารอดครับ เรียบร้อย
An enemy has been defeated.
อ้าวกลายเป็นเราได้เอลลันดอร์นะครับ
You have defeated an enemy.
ตรงนี้ยังไงเอลลันดอร์รวบเอารวบ2แล้ว execute ครับเรียบร้อยแล้วครับเอลลันดอร์แล้วหนีได้ด้วยครับ คะแนนเป็นอันดับที่2นะครับก็ถือว่าใช้ได้เลย มาดูคิวเลนครับ skin ใหม่ด้วยแบทแมนมาครับ แล้วเอามังกรก่อนแล้วครับ แล้วแบทแมนอยู่ตรงนั้นโชะเข้าไปครับเป็นเอต้าได้ไป ตรงนี้ทีมี่ไล่มาครับหนีก่อน เดี๋ยวรอเพื่อนเข้าครับแล้วเราค่อยจะตามไป มาครับ ตรงนั้นลาวิลเรียบร้อยครับโดนคิวเลนไปแล้ว มาครับช็อตนี้แบทแมนครับ ศพแรกครับเรียบร้อย ตรงนั้นมีใครอีกไหมเอ่ยเรียบร้อยครับตัวที่2เอลลันดอร์ ทีมี่ครับ เรียบร้อยตัวที่3ครับทีมี่ มอตอสแม่มันลึกเกินไปแล้วครับต้องถอยดีกว่า ได้เป็น triple kill เลยครับในช็อตนี้นะครับ เนี่ยขึ้นมาแล้ว
Triple kill!
ตรงนี้ว่ายังไงปึ๊บอ้าวเรือขวางพอดีครับ อย่างนี้เรียบร้อยเลยครับตีมี่ ตรงนี้เพื่อนช่วยกันเอาบาแลกอยู่ครับแล้ว ลาวิลครับเอาสุดเลยครับอย่างนี้เรียบร้อยเลย มอตอสครับ อยู่คนเดียวครับมอตอส มอตอสต้องหนีแล้ว แต่ไม่รอดแล้วครับ โอ้โห โดนคิวเลนครับ แล้วก็ได้ triple kill นะครับ ในตานี้ครับ แต่ว่า MVP นี่เป็นของน้องไมเคิลแหละครับ มาจ้า เนี่ยครับ ดูคะแนนครับ skin ใหม่แล้วครับ ยังไม่ค่อยเข้ามือครับ <laughs> ไม่รู้จะเกี่ยวหรือเปล่านะครับ มาดูน้องอลิสกันบ้างครับ ของแถมในวันนี้ นี่ครับฮิวให้เพื่อนก่อนจะเข้า fight แล้วนี่ครับ stun หมู่ครับ เดินหนืดกันหมดแล้วครับ พี่หมึกถึงจะเปิดน้ำแต่ตรงนั้นไม่น่ารอดครับ โดนลุมสกรรมครับ เรือก็ขวางอีก โอ้โห
Double kill!
นี่นะครับ สวนทีเดียวครับ
Defeated an enemy. Your team has destroyed
นี่ครับ แล้วพยายามจะเข้ามาครับ เรียบร้อยครับ โดนไปอีกแล้วครับ แล้วก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ เป็นชัยชนะไปครับ
Double kill!
นี่แหละครับ มันเร็วมากครับ ยังไม่ถึง 10 นาทีครับ แล้ว score kill นี่ 14-1 เลยครับ มันห่างกันมากครับในเกมนี้